อาจารย์เอาพระจากไหน มาสมนาคุณ
พระผมเก็บไว้ ประมาณ60 ปีอะ
อ่า
เยอะมากครับ ผมหมดเงินสำหรับค่าเช่าพระ เพราะเก็บพระเนี่ย พูดไปแล้วก็มันก็เหมือนโม้นะ
ครับ
แต่ก็ต้องพูดเพราะ พระมันเยอะมันต้องมีที่มา ถูกไหม ถ้าเราไม่มีเงินนะพระที่ไหนจะมาเยอะขนาดนี้ ทุกอย่างที่อยู่กับผมเนี่ยนะล้วนแล้วแต่จากครู จากอาจารย์ เราไปเช็คพลังเพราะเนื่องจากว่า พอเราจับแล้วมีพลังผมก็เอาหมดแล้วครับ
อย่างกับพระ ชุด ปลูกกำแพงเพชรอาจารย์เคยซื้อเป็นกระสอบ
มันกระสอบอะไรโอ้โห เฉพาะนี่นะ
ครับ
หลายกระสอบ ไม่ใช่กระสอบเดียวนะ
คือตอนแตกกุตอนนั้นพระยังไม่มีราคา
ยังไม่มี
จำนวนมันเยอะจัด
เยอะมาก8 เมตร
ครับ
แล้ว ผมเป็นนั่งเลือก อย่างเดียวสบายใจ
เลือก เลือกเอาองค์ที่สมบูรณ์เฉยๆ
เดียวเดียว ใช่
ไม่ได้เอาองค์ที่ไม่หัก
ไม่หักไม่มีรู
ครับ
ตัวกินพระไม่กิน
ครับ
เอาสวยเพราะว่า
ครับ
อย่างนี้หน้ามีตาสวยๆนะ
ครับ
<coughs> ผมก็แยกไว้ต่างหาก
อาจารย์ซื้อมาทีหนึ่งเยอะๆเมียไม่ว่าหรือตอนนั้นยัง
โอ้ยเมียทั้งบ่นทั้งด่า
อ่า
บ้าหรือเปล่า ซื้อผ้ามาเยอะแยะแล้วก็ไม่ขาย
อ่า อ่า
แล้วคนมาถามซื้อก็ไม่ขาย
ครับ
อ่ะกูชอบของกูอ่ะ
ครับ ก็สะสมมาเรื่อย
<laughs> การสะสม ผมบอกหรือว่าชอบให้ผมไปอาบอบนวด ไม่กินกะหรี่
ๆอ่า
ชอบเหรอแบบนี้
พูดอย่างนี้เลย ระหว่างเก็บพระกับไปเที่ยวเนี่ยให้เก็บอะไรมากกว่า
ใช่ ผมบอก มึงรู้ไหมต่อไปอ่ะถ้ากูเป็นอะไรไปพวกมึงยิ่งกับมหาเศรษฐี
ครับ อาจารย์มันก็จะมีปามาสคนปามาสด่ามาใหญ่เลยว่า
เราก็ไม่ได้ว่าไง
เรื่องของเขา
เรื่องของเขา
ใครบอกว่า
คุณอยากจะยังไงก็พูดไป
พระบางบุญพรหมนี่เขาเล่นกันองค์เป็นแสนเป็นล้าน เอามาแจกเฉย
ก็ผมยินดีจะให้อ่ะ ทำไมอ่ะ
ครับ
ของผมอ่ะ
อันนี้อาจารย์สุเทพเคยดูให้
ดูให้แล้วครับแท้แน่นอน
ครับ
ที่เขาบอกไปอยู่ลำปางก็มีแต่ก็พวกนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องปากคนนั้นนะห้ามไม่ได้
ครับ
ความคิดคนก็ห้ามไม่ได้ เราอย่าไปโกรธเขา เราก็คิดว่าพวกเขาเป็นกบอยู่ในกะลา